ข้ามา ไวๆได้ไหม ข้ามา ข้ามาข้ามา ไม่ใช่นี่ครับ
โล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  เป็นทุกอย่าง
ข้าข้ามาข้าข้า อยู่ไหนข้ามาที่ท่าข้ามา
โอ้
อะไรอีกครับ
ขอนแก่น
อยู่ไหนข้ามาที่ท่าข้ามาที่ ข้ามา ข้ามา ภาคอีสานครับ
ไปแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
เอ็ม บี เค
ใช้คูณเท่าไหร่คะ
อยู่ไหนข้ามาที่ท่าข้ามา
เอาไป
ข้ามา
ติด
โอ้
อะไรครับ
เส้น
อ่าเ
อยู่ไหนข้ามาที่ท่าข้ามา ข้ามาไวๆได้ไหมข้ามา
คนละยี่สิบบาทเลยนะคะซื้อตั้งแต่หนึ่งเลยนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ
โอ้
อะไรมาอีกครับ
ปาก
ฮะ
แป้งบ้านสีฟ้า
ข้ามานี้ตะวันตกข้ามานี้
เรื่อย
โอ้โทษโทษ
โอ
ทั้งหมดแปดสิบ้บาท
อะไร
เซ็นทรัล
ข้ามาอยู่ไหนข้ามาจ้า
คนละยี่สิบบาทเลยค่ะทางด้านนี้นะคะเหลือเวลาอีกค่ะรู้เรื่องเลยว่าจะปิดกันแล้วนะคะ
ข้ามา ไหนข้ามาหนังสือออกครับขอบคุณทุกคนครับที่ดูวีซ่าครับ
และตอนที่เขาแปดสิบแต่ ไป
ช่วยบริ